โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่สอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นเด็กประเภทหูหนวก และอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นประเภทหูตึง ซึ่งมีการได้ยินหลงเหลืออยู่ แต่โรงเรียนของเราเน้นเรื่องของการสอนเด็กหูหนวกเป็นสำคัญนะครับ นั่นก็คือการใช้ภาษามือเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเด็กนักเรียนที่มาโรงเรียนของเราก็จะใช้ภาษามือเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และสื่อสารนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สองร้อยหก คน เด็กของเราจำนวน สองร้อยหกสิบ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะพักประจำกินนอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเด็กนักเรียนไปกลับ โรงเรียนของเราเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับ จนกระทั่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ทั้งหญิงและชายนะครับ ดังนั้นการจัดการศึกษาเราได้แบ่งโปรแกรมออกเป็น สาม โปรแกรมใหญ่ๆ โปรแกรมที่หนึ่ง เราเรียกว่าเป็นโปรแกรม Hard Skill ก็คือการเพิ่มทักษะให้กับนักเรียนที่ตรงตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานและหลักสูตรปฐมวัยเป็นสำคัญนั่นก็คือเรียนเป็นปกติเหมือนกับเด็กนักเรียนทั่วไป แปด กลุ่มสาระกิจกรรมก็มีเหมือนเด็กปกติทั่วไป อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ Life Skill ก็คือว่าเป็นโปรแกรมสำหรับการพัฒนาทักษะการใช้ชีวิต เพราะว่าเด็กของเราภายในหนึ่งปีเนี่ยแปดเดือนจะต้องอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ดังนั้นทักษะการใช้ชีวิตการเข้าสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปทัศนศึกษาไปร่วมกิจกรรมกับสังคมภายนอกเราจะทำเป็นปกติทุกวันเสาร์อาทิตย์และตอนเย็น โปรแกรมที่สามก็คือเป็นโปรแกรม Soft Skill ก็คือเป็นทักษะที่เด็กชื่นชอบ อย่างเช่นเด็กที่มีความสนใจเรื่องกีฬาเราก็จะส่งเสริมให้เด็กกีฬา หรือแม้กระทั่งการงานพื้นฐานอาชีพ การส่งเสริมให้เด็กมีรายได้ระหว่างเรียน อันนี้เราก็ส่งเสริมเป็นทักษะที่นักเรียนชื่นชอบ จะเห็นได้ว่าเด็กของเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีโปรแกรมพัฒนาศักยภาพตลอด เราเสมือนครอบครัวใหญ่ที่นักเรียน สองร้อย กว่าคน พร้อมกับครูประจำหอพักดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายนอกจากค่าอาหารที่รัฐจัดสรรให้ แต่สิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งก็คือเครื่องอุปโภคบริโภค ไม่ว่าจะเป็นขนม หรือว่าเครื่องใช้ส่วนตัวสบู่ยาสีฟันอันนี้เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนและก็เด็กนักเรียนของเรามีความจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุน เรามีความเชื่อมีปรัชญาของเราก็คือว่าถึงหนวกใบ้เรียนรู้ได้ถ้าศึกษาทุกคนควรเมตตามองเห็นค่าความเป็นคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยินเสียงเป็นคนหูหนวก แต่เขาก็สามารถเรียนรู้ได้ ข้อสำคัญก็คืออยู่ที่การสอนการช่วยเหลือของภาคสังคม ว่าจะเปิดโอกาสให้กับบุคคลเหล่านี้ได้มีโอกาสได้รับประสบการณ์ที่เหมาะสมกับเขา ซึ่งการพัฒนาทักษะการใช้ภาษามือ บางทีเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นภาษาสำหรับคนหูหนวก แท้ที่จริงแล้ว พ่อแม่ผู้ปกครองชุมชนสังคม ถ้ามีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะการใช้ภาษามือ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะพูดคุยสื่อสารกับนักเรียนที่เป็นคนหูหนวก หรือเป็นบุคคลที่ไม่ได้ยินเสียง จะทำให้เป็นการเปิดโอกาสเปิดประสบการณ์ให้กับเด็กหูหนวกเหล่านี้ได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเหมือนกับคนปกติทั่วไปนะครับ
กาแฟอะไรครับเนี่ย อร่อยมากเลย ผมชอบมากเลยครับ